ญี่ปุ่นได้เปิดตัวระบบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypervelocity Guided Projectile แบบเคลื่อนที่ได้ในงาน Fuji Firepower สองพันยี่สิบห้า โดยกองกำลังป้องกันตนเองทางบกญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เด็ดขาดจากท่าทีการป้องกันอย่างเดียวไปสู่ขีดความสามารถในการโจมตีตอบโต้ ตามรายงานของ Asia Times ระบบ เอ ทรี จี พี ที่พัฒนาโดย Mitsubishi Heavy Industries เริ่มโครงการในปี สองพันสิบแปด และทำการทดสอบยิงสำเร็จครั้งแรกในสหรัฐ ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดย เอ ทรี จี พี Block หนึ่ง ติดตั้งบนรถบรรทุกยุทธวิธีแบบ แปดคูณแปด พร้อมขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็ง จำนวน สอง ลูก มีพิสัยทำการ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย กิโลเมตร และความเร็วสูงถึงมาค ห้า รุ่นปรับปรุงบล็อก สอง เอ และ สอง บี กำหนดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และ สองพันสามสิบ ตามลำดับ โดยมีพิสัยทำการเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน กิโลเมตร และ สามพัน กิโลเมตร ระบบใช้การนำทางด้วยดาวเทียมและระบบนำทางแบบเฉื่อย รุ่นโจมตีเป้าหมายทางทะเลใช้การสร้างภาพด้วยคลื่นความถี่วิทยุจาก Doppler Shift ส่วนรุ่นโจมตีภาคพื้นดินใช้กระสุนเจาะเกราะชนิดหัวระเบิด